It's all about humanity.
Welcome to my crew จิรู here สวัสดีครับ ผมเจมส์จิมารูนะครับ วันนี้วันที่ 8 เดือน 12 ปี 2020 ได้มีการอัปเดต patch Wildrift 1.1 จริงๆ patch 1.1 มีการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นการอัปเดต ดังนั้นผมขออนุญาตเรียกว่า 1.1 อัปเดตแล้วกันนะครับแชมเปี้ยนจิน จินทรงพลังมากเกินไปนะครับผมในช่วงเวลาของเกม ดังนั้นเราจะทำการลดพลังทั่วไปของเขาลง กับดักของจินเองก็เป็นเครื่องมือที่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โกงมากๆ ทั้งๆที่ตั้งใจว่าจะเป็น combo ร่วมกับ skill 2 เท่านั้น ส่วนของค่าพลังพื้นฐาน ความเร็วในการโจมตีลดลงจาก 0.75 เป็น 0.66 ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นตามเลเวลจาก 2.2%เป็น 3.2%ความเร็วในการโจมตีที่เลเวล 15 เท่าเดิม ความเร็วโจมตีที่เพิ่มขึ้นตามเลเวล 5.5 เป็น 4.55 พลังโจมตีที่เลเวล 15 โดยไม่มีไอเทม 196 เหลือ 177 skill ที่ 3 Captive Audience slow จาก 45% เหลือ 30% skill Ultimate Curtain Call cooldown จาก 80 70 60 เป็น 95 80 65 ถือว่า nerf ไปเยอะมากเลยนะครับ ถึงพลังโจมตีและ skill ต่างๆ varus นะครับผมเป็นตัวละครที่อ่อนแอมากครับผมแล้วก็รู้สึกว่าทาง Riot ต้องการที่จะทำการ buff ให้ตัวละครนี้มีบทบาทมากยิ่งขึ้น ค่าพลังพื้นฐาน ความเร็วในการเคลื่อนที่ 325 เป็น 330 skill ที่ 2 Brightest Cooler cooldown จาก 30 วิเหลือ 25 วิ ระยะเวลาของ buff จาก 4 วินาทีเป็น 6 วินาที ความเสียหายจาก 3 3.5 4 4.5%ของพลังชีวิตสูงสุด กลายเป็น 3.5 4 4.5 และ 5%ถือว่าเป็นการ buff ที่ทำให้ varus มีหน้ามีตามากขึ้นนะครับ Ezreal นะครับเป็นตัวที่สามารถสร้างความเสียหายรุนแรงมากๆ ในจุดที่ปลอดภัยจนเกินไป ดังนั้นทาง Riot จึงทำการ nerf skill ที่ 3 หรือว่า Arcane Shift เพื่อให้ทำให้ตัวละครนี้เนี่ยจำเป็นที่ต้องคิดในการใช้ skill แต่ละครั้ง Passive Rising Spell Force ความเร็วโจมตีต่อแต้มสะสมจาก 12.5%เป็น 10% skill ที่ 1 Mystic Shot ความเสียหาย 20 55 90 125 เป็น 20 50 80 110 skill ที่ 3 Arcane Shift cooldown จาก 19 17 15 13 เป็น 25 22 19 16 บอกเลยนะครับว่าใครก็ตามที่เล่น Ezreal จะต้องปรับตัวอย่างมาก เพราะ skill ที่ 3 Arcane Shift มี cooldown ที่มากขึ้น ดังนั้นต้องคิดดีๆก่อนใช้ อากาลิตั้งแต่เปิดตัวมานะครับในบรรดาแชมเปี้ยนทั้งหมดที่เป็น KDA อากาลิค่อนข้างจะไม่แข็งแกร่งเลย ดังนั้นทาง Riot จึงทำการ buff ให้ตัวอากาลิเก่งมากยิ่งขึ้น ค่าพลังพื้นฐานเกราะจาก 30 เป็น 35 skill Passive Assassin Mark โบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่จาก 40%เป็น 50% skill ที่ 2 Twilight Shroud cooldown 20 วิ เหลือ 18 วิ โบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่จาก 25 30 35 40%เป็น 30 35 40 45% skill ที่ 3 Shuriken Flip ระยะจากปกติ 7 กลายเป็น 7.5 การ buff ครั้งนี้นะครับทำให้อากาลิสามารถนำไปยืนในเลนบารอนได้ และทำให้ตัวของอากาลินั้นพริ้วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ใครที่เป็น main อยู่ก็ดีใจด้วยนะครับอีฟลีนอีฟลีนเนี่ยหลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า skill ที่1เนี่ยมันสั้นจนเกินไป ดังนั้นทาง Riot จึงทำการเพิ่มระยะขึ้นครับ skill ที่ 1 Haste Spike ระยะจาก 5 เป็น 6.5 อัตราพลังเวทเพิ่มขึ้นจาก 40%เป็น 50% ใครที่เป็น main เนี่ยบอกเลยว่ายิ้มออกแน่นอนครับ เพราะจะสามารถทำให้ติดกับสกิล charm ได้อย่างดีขึ้น และสกิลมันจะแรงขึ้นมากๆด้วยอามูมูหลายๆคนรู้กันนะครับผมว่าตอนนี้อามูมูเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ไปป่วนใน rank ในระดับสูงๆค่อนข้างบ่อย ดังนั้นทาง Riot ถึงทำการ nerf ลงมา สกิลที่2 Despair ความเสียหายจาก 20 25 30 35 เป็น 10 15 20 25 สกิล Ultimate Curse of the Sad Mummy ระยะเวลา stun จาก 2 เป็น 1.5 1.75 2.0 ในแต่ละเลเวล damage ลดลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ย Blitzcrank หลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับผมว่า Blitzcrank เป็นตัวละครที่โหดมากๆ ซึ่งถ้าเกิดว่า support เนี่ยคิดอะไรไม่ออกก็ส่วนมากจะหยิบ Blitzcrank มาก่อนเลยนะครับ ดังนั้นจึงทำการ nerf Blitzcrank ทำให้ Blitzcrank มีเงื่อนไขมากยิ่งขึ้น ค่าพลังพื้นฐาน mana พื้นฐานจาก 345 เป็น 300 อัตราฟื้นฟู mana พื้นฐานจาก 15 เป็น 9 อัตราฟื้นฟู mana ต่อเลเวล 1.1 เป็น 0.7 สกิล passive Mana Shield cooldown จาก 50 วินาที เป็น 80 วินาที สกิลที่ 1 Rocket Grab ความกว้างของวิถียิงมือ 1.5 เหลือ 1.0 ความเสียหาย 80 140 200 260 เป็น 60 120 180 240 สกิลที่ 2 Overdrive ระยะเวลา slow ตัวเองจาก 1 วินาทีเป็น 1.5 วินาที การปรับค่าพื้นฐานของตัว Blitzcrank เนี่ยทำให้การ hook แต่ละครั้งต้องคิดดีๆ ไม่งั้นก็ต้อง warp กลับบ้านไปเพื่อที่จะเติม mana ซึ่งถือว่าเป็นการ nerf ที่ถูกจุดครับลีซินลีซินเป็นตัวละครที่สกิลที่2 Safeguard น่ากลัวมากๆจำเป็นที่จะต้อง nerf ตัวนี้ลงไป สกิลที่2 Safeguard cooldown จาก 15 วิ 14 วิ 13 วิ 12 วิ กลายเป็น 15 วิทั้งหมด ค่าพลังโล่จาก 80 160 240 320 กลายเป็น 60 120 180 240 ความเสียหายจาก 55 100 145 190 เป็น 50 75 100 125 ดูดเลือดกายภาพและเวทจาก 40 60 80 100%กลายเป็น 35 50 65 80%พูดตรงว่าลีซินเนี่ยก็โดน nerf ไปค่อนข้างเยอะนะครับ สกิล Safeguard เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ การใช้แต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องคิดให้ดี รวมถึงพลังโดยรวมทำให้ตัวของลีซินเองเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องคิดทุกครั้งที่จะเข้านะครับ กากัส กากัสเป็นตัวละครที่โกงมากๆใน patch ที่แล้วนะครับผมดังนั้นตอนนี้กากัสก็จะถูก nerf ลงไป เพื่อจะทำให้กากัสไม่โหดจนเกินไปนั่นเอง ค่าพลังพื้นฐานพลังชีวิตจาก 690 เหลือ 650 สกิลที่ 1 Barrel Roll อัตราพลังเวทจาก 80%เหลือ 70% สกิลที่ 2 Drunken Rage cooldown 4 วินาที กลายเป็น 4.5 วินาที และสกิล Ultimate Explosive Curse อัตราค่าพลังเวทจาก 80%กลายเป็น 70%ในส่วนของไอเทมนะครับ ไอเทมต่อต้านแท้งช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าไอเทมแท้งเนี่ยค่อนข้างจะไม่เก่งนะครับผมดังนั้นสืบเนื่องมาจากไอเทมอย่าง Last Whisper และ Mortal Reminder ทำให้มีการออกไอเทม 2 ตัวนี้ออกมาทำให้แท้งเนี่ยไม่สามารถที่จะยืนได้ ดังนั้นจึงมีการ nerf ลงไป เพื่อทำให้แท้งเนี่ยสามารถยืนได้มากขึ้น Last Whisper เจาะเกราะจาก 20%เหลือ 15% Mortal Reminder เจาะเกราะจาก 35%เหลือ 30%ไอเทมแบบกดใช้ ทาง Riot ต้องการที่จะเห็นความหลากหลายของไอเทมแบบกดใช้มากกว่านี้นะครับ เลยทำการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไอเทมต่างๆ ให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็มี 3 ไอเทมนั่นก็คือ Teleport Stasis Quicksilver ถูกปรับราคาให้กลายเป็น 800G ทั้งหมด ระบบเกม ระบบการแบ่งค่าประสบการณ์ ตอนนี้นะครับผมทาง Riot รู้แล้วนะครับว่าเลนล่างเนี่ยเป็นเลนที่สามารถแบกได้ ถ้าเกิดว่าสามารถกดเลนแล้วชนะเลนได้เนี่ย ก็จะทำให้ มีโอกาสชนะสูงมากจนเกินไป ดังนั้นทาง Riot ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงจุดนี้เลยมีการปรับปรุงแบบนี้ครับ การแบ่งปันค่าประสบการณ์จาก 150%กลายเป็น 140% XP ที่ได้รับจาก minion วงเล็บว่าในเลนคู่จาก 75%กลายเป็น 70% Smite ทาง Riot เนี่ยไม่เคยคิดจะห้ามแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยินดีมาก ถ้าเกิดว่าผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยต้องการที่จะสร้าง meta ขึ้นมาใหม่ แต่การที่เอา Smite ไปยืนเลนถือว่าเป็นอะไรที่รับไม่ได้ ดังนั้นทาง Riot จึงทำการแก้ไขจุดนี้ โดยการคนที่เอา Smite มาจะทำให้ได้รับ XP จากการสังหาร minion ลง 20%ในช่วง 5 นาทีแรกของเกม ก็คือถ้าเกิดว่าเอา Smite ไปเลนบารอนไม่คุ้มแล้วนะครับ ดังนั้นอย่าเอาไปดีกว่านะ monster ป่า ทางเราต้องการที่ให้ป่าเนี่ย gank มากขึ้นนอกจากการฟาร์มอย่างเดียว ดังนั้นทางเราจึงทำการเพิ่มเวลาในการเกิดใหม่ของ monster ป่าในบางตัว เพื่อให้มีการบวกกันก่อนที่จะไปฟาร์มต่อไปนั่นเอง บารอนนาชอ ปรับเวลาเกิดใหม่จาก 180 วิกลายเป็น 210 วิทำให้เกมช้าลงไปนิดหนึ่ง Scuttle Crab หรือน้องปู เวลาเกิดใหม่จาก 120 วินาที กลายเป็น 150 วินาที นี่ก็ถือว่าเป็น patch ที่มีการอัปเดตขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะตอบรับแล้วก็ต้องการให้ผู้เล่นหลาย ๆ คนเนี่ยเข้าใจสถานการณ์และไม่เบื่อกับ patch นี้ไปซะก่อน ที่เห็นผลหลัก ๆ เลยนะครับนั่นก็คือเหล่าจตุรเทพต่าง ๆ ที่เคยเฉิดฉายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของจินลีซิน กากัส หรือว่าบิดแข็งนะครับผมตอนนี้ก็โดน nerf กันไปทั่วหน้านะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทั้ง 4 ตัวนี้จะไม่สามารถเล่นได้ แต่แค่ถูกลดความสามารถลง ใครที่ชำนาญอยู่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ยังเก่งอยู่มากๆนะครับ ส่วนตัวละครที่น่าจับตานะครับนั่นก็คือตัวของ varus และตัวของอีฟลิน เพราะตัว varus เนี่ยถูก buff ขึ้นมาให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะดึงประสิทธิภาพของ varus ได้เก่งมากยิ่งขึ้น รวมถึงตัวอีฟลินนะครับผมที่ตอนนี้ระยะการใช้ skill 1เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ ถ้า charm ขึ้นมาเนี่ยต้องระวังตัวให้ดี อากาลีเองตอนนี้ก็พลิ้วมากกว่าเดิมนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็นิยมหยิบไปเล่นเลนบารอนมากยิ่งขึ้น ถือว่า patch อัปเดตครั้งนี้นะครับเป็นอะไรที่เหมาะสมมากๆเลย ใครที่ต้องทุกข์ทนทรมานตอนนี้สบายใจได้แล้วนะครับ ทาง Riot ได้ทำการแก้ไขให้เหมาะสมและน่าเล่นมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่องจินวารุนะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจจินวารุนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆ สอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มจินวารุครูนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า